ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกับเกม เกมอะไรวะเนี่ยShelter ท่านผู้ชมครับแหม่ถ้ามันจำไม่ได้ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราเป็นไงบ้างเรากำลังหลับกันนอนอยู่ นี่ ค่าเลือดพวกเขาเหลือน้อยมากอ่ะ โอ้โห อีหล่อนผู้หญิงเนี่ยสงสัยจะหิวอยู่ผมว่า เอาละเข้ามาในบ้านก่อน ตอนนี้เป็นเวลาตี 4เดี๋ยวอีกสักพักก็เช้าแล้วแหละ ซึ่งระหว่างนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ มาดูนี่กว่านี่ สิ่งที่เราจะ craft ผู้ชมครับ สิ่งที่ผมจะ craft ก็พวกนี้นี่เห็นไหม เน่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 กระเป๋านี่ shoulder bag ครับผู้ชมครับ shoulder bag ก็คือกระเป๋าสะพายไหล่เนี่ยน่าจะเพิ่มสัมภาระในการเก็บของได้มากขึ้นเดี๋ยวดูซิต้องใช้อะไรบ้างผมอยากทับกระเป๋ามากเลย ใช้เศษโค้ทแล้วก็ เศษโค้ทผ้าเรามีเยอะเผาเนี่ยดูซิเหลืออีกหนึ่งเท่านั้นอะเพียงพอหรือเปล่า เหมือนจะไม่พอพี่น้องแต่ตัวเนี้ย นี่ไอตัวเนี้ยโค้ทเนี่ยเรามีเยอะอยู่เนี่ยนี่เอา leather หนังใช่ไหมเรามีเยอะอยู่แต่ผ้าเนี่ยเราไม่มีเลย มีหรือเปล่ามีหรือเปล่าตรงนี้คืออาหาร หยิบมานี่เอาไปให้สักคนดีกว่าที่กำลังหิวอยู่เพื่อนเรามีใครหิวไหม อีสาวน้อยตัวนี้ไง อาหารไม่ค่อยกินเลยเอาอาหารมาให้เอง นี่ไปกินซะ นี่ ไหนแล้วก็แถวๆนี้ท่านผู้ชมครับนี่กำแพงบ้านเราก็ได้พังไปแล้วท่านผู้ชมครับเนื่องจากซอมบี้มาตีบ่อยมากแล้วผมก็ได้ครับมาเพิ่มนี่นิดนึงเอาละจัดซะหน่อยจัดซะหน่อยซ่อมแซมซะหน่อยตรงเนี้ยเพื่อที่จะได้ใช้งานกลับมาเหมือนเดิม เอ้ยนี่ใช่ไหมถูกต้องแล้วนี่ถูกต้องแล้วจากนั้นเราก็เข้าไปในบ้านของเราก่อน โอเคช่วงนี้ยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยหลังจากนั้นเราก็ต้องคราฟอะไรอีกนี่ดูกระสุนปืนเรามีเพียงพอหรือยังโอ้โห มีน้อยมากเลยพี่น้องครับ เอา charcoal มาบดก่อนไหม ก่อนที่เอา charcoal ไปบดเนี่ยต้องหาไม้ก่อน ตรงนี้ไม้เยอะมากพี่น้องครับเดี๋ยวจะลองหาไม้ตรงนี้เสร็จแล้วก็กลับบ้านไปที่ทำ charcoal นะครับ เรียบร้อยครับ charcoal ทำเสร็จเรียบร้อยหลังจากได้ charcoal แล้วเราต้องเอาแร่ steel ingot ซึ่ง steel ingot เนี่ยก็เหมือนเดิมชมครับต้องใช้แร่เหล็กก่อนชมครับ iron ingot นี่เพื่อที่จะทำเป็นแร่ steel ingot นี่เพื่อที่จะเป็น craft กระสุนต่ออ้าวอีหอยหลอด ช่องเก็บสัมภาระเราเต็มโอเคผมรู้แล้วอะไรต้องไปเก็บไว้นี่ เมื่อเราจัดแร่ steel ingot เรียบร้อยชมครับเราก็มา craft กระสุนปืนของ shotgun ได้เลยเนี่ยนี่ต้องใช้ พลาสติกด้วยนะครับผู้ชมครับไม่ใช่แร่ steel ingot อย่างเดียวถึงจะ craft ได้ตอนนี้ผมก็ craft มา3ชุดชุดหนึ่งก็ประมาณ30 10 นัดก็เป็น30 นัดครับผม เอาล่ะวันนี้ก็น่าจะออกเดินทางได้แล้วท่านผู้ชมครับซึ่งการออกเดินทางเนี่ยเราก็มีกระสุนปืนก่อนแล้วก็หน้าไม้ท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เดินมาถึงอยู่เขาเรียกว่าแถวๆเนี่ยแถวบ้านหลังนี้ท่านผู้ชมครับแถวนี้เราก็มาบ่อยมากแทบจะไม่ได้นอนเลยโอเคผมคิดว่าผมจะติดประตูบ้านก่อนแม่เหมือนเราจะง่วงว่ะ เอาละฮะชมครับเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะนอนที่นู่นใช่ไหมผมได้ตัดภาพกลับมานอนที่บ้านแล้วครับชมครับเนื่องจากกลับมานอนที่บ้านปลอดภัยกว่าเยอะการไปนอนนอกสถานที่เนี่ยเสี่ยงมากเสี่ยงการตายมากเลยโอเคมาแล้วก็ผมได้เก็บไอ้นี้มาด้วยท่านผู้ชมครับนี่เศษผ้านี่เพื่อที่จะมาทำไอ้นี้ท่านผู้ชมครับ เขาเรียกว่าแล้วกระเป๋าที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ไงนี่ Shadow Pack Shadow Bag ท่านผู้ชมครับเราจะคราฟกันเลยดีครับนี่คราวนี้แหละช่องเก็บสัมภาระเราน่าจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ ชวีบเรียบร้อยเอาละ โอเคเพิ่มมาแวว โอเคเพิ่มมาแล้วเพิ่มมานิดนึงซึ่งน่าจะช่วยให้เราเก็บของได้เพิ่มขึ้นนี่ของเก่ากับของใหม่ เอาตรงนี้มาเสร็จตรงนี้นี่เอาละและของเก่านี่แหละเอาไปทิ้งไหนดีวะ ของเก่าก็มีของใหม่ก็มีโอเค ของเก่าเก็บไว้ตรงนี้นี่แล้วก็ของใหม่ใส่ไปเลยซึ่งจริงๆมันจะเพิ่มได้อีกนะท่านผู้ชมครับถ้าเราขยันอัปเกรดเนี่ยนี่ได้อะไรมาเนี่ยหมวกต้องใช้เศษผ้าพลาสติกแล้วก็ steel ingot พลาสติกเรามีอยู่นะครับ2ถึงใช้เท่าไหร่นะ2หรือเปล่าเมื่อกี้ใช้5โอ้โห งั้นเราครับเศษพลาสติกทิ้งไว้ก่อนเลยไหมจะได้หาของพวกนี้ ไว้ทีหลังไง นี่นะครับเศษพลาสติกมา5ชิ้นแม่งเลย โอเคตอนนี้ผมครับเศษพลาสติกหรือ steel ingot เนี่ยก็ได้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมครับดูซิการ craft หมวกเรื่องใช้อะไรบ้างโอ้ ต้องใช้ผ้าอีก10เลยหรือโอเคเดี๋ยวดูซิเพื่อให้เป็นบุญตาหน่อยโอ้ใช้10เลยซึ่งต้องใช้เศษผ้าเยอะมากในการทำมันอ่ะเอาละเอาเศษพลาสติกมาไว้ก่อนดีกว่าไว้ตรงนี้ นี่แล้วก็ steel ไว้นี่แล้วก็เอานี้ไว้นี่ก่อนเอาละส่วนที่เหลือพวกนี้เดี๋ยวเราไปเก็บไว้ในเกมกับของกล่องเก็บของของเราท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็น่าจะพร้อมออกเดินทางได้แล้วมั้งไหนดูซิเราได้อะไรมาใหม่บ้างหลังจากครับเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยหลังที่ผมจะ craft กระเป๋าไปแล้วเมื่อกี้มันต้องเพิ่มมาอีกช่องนึงนี่ไงได้หมวกมาแล้วหมวกที่เราจะ craft ต่อไปแล้วก็เสื้อ Bulletproof Military Shirt น่าจะเป็นเสื้อทหารนี่ต่อไปไอ้พวกนี้แหละครับที่จะต้อง craft เยอะเลยตรงนี้ปลดล็อกอยู่ยังล็อกอยู่ยังไม่ปลดล็อกเอาละแล้วตรงนี้มีอะไรอีกไหมเอาละนี่ไง RM16 Rifle ไหนดูซิ RM16 Rifle ต้องใช้ไป กี่ชิ้นวะเนี่ย5ชิ้นเลยหรือโอ้โหเยอะอยู่สกรูเท่าไหร่เอาละฮะผมคิดว่า EP นี้น่าจะครับไม่ทันหรอกเราต้องใช้ เดี๋ยวขอแลกปืนกันหน่อยนะครับกับเพื่อนเราซึ่งไอตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องใช้ปืนนี่หรอกแหมมึงใช้ปืนนี่ลูกซองไปเลยเอากระสุนนี่มาให้กู เอาละเดี๋ยวข้าจะให้ลูกซองเองไปนี่แลกกันถือว่าแลกกันเองใช้ไม่ค่อยได้เรื่องเลยหลังจากนั้นก็เอาอาหารไปด้วยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยจัดไปเลยแล้วก็ไอ้หล่อนตัวนี้ กระสุนปืนเองก็ปืนพกไปใช่ไหม เดี๋ยวเอาอาหารมาไว้นี่เดี๋ยวข้าจะให้อาหารเองไอ้หลอนไอ้หลอนเดี๋ยวก่อนสิข้าจะให้อาหารไหนอยู่นี่จัดไปเลยแล้วก็มีอะไรอีกไหมกระสุนปืนไว้นี่ อ่ะ โอเค แล้วมีอะไรอีกไหมที่เราต้องใช้อ๋อรู้สึกขวานเราจะพังผู้ชมครับ ผมจะคับขวานขึ้นเพิ่มมาก่อนนะครับมันคืออะไรเนี่ยขวานเราอยู่ไหน นี่ต้องใช้เบส1แล้วก็ wood plank อีก2ใช่ไหม เอาละเบสเรารู้สึกจะมีนะครับเบสอยู่ไหน นี่ไงเบสเรามี2เลยแล้วก็ wood plank เนี่ยเหรอเดี๋ยวครับ wood plank เพิ่มมันอีกสัก3เนี่ย โอเคเรียบร้อย จากนั้นก็มาคับขวานเหล็กกันเลย เรียบร้อยนี่ได้มาแล้วผู้ชมครับอยู่ข้างล่างนี่จากนั้นเราเอาของที่เราได้ทำเรียบร้อยเนี่ยไปเก็บไว้จากนั้นเราก็พร้อมออกเดินทางกันแล้วค่ำวันนี้ยังไม่ใช่ค่ำสิเช้าวันนี้ ซึ่งผมจะออกเดินทางไปหาของที่ใหม่ๆผู้ชมครับคือเศษผ้าเนี่ยเศษผ้าที่จะเอามาค้าเป็นตัวนี้ไอตัวไหนแล้วเนี่ยก็คือหมวก เอาละนี่เราต้องคับอัพเกรดเรื่องเครื่องแต่งกายเราให้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับนี่ไปกันเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดินมาสักพักก็เจอซอมบี้อีกแล้วโอ้โห โอ้โหไอตัวนี้ผมโคตรเกลียดที่สุดเลยบรรดาซอมบี้เนี่ย นี่ร่วงซะดีๆ เอาละมีอะไรที่มันยิงได้เร็วกว่านี้ไหม ไปตายซะ แม่ ก่อกวนกูดีนักเอ้ยไปไหนกันนะ ไปไหนกัน นี่กูอยู่ทางนี้ นี่นี่ นี่โอ้โหซอมบี้มึงจะ drop ก้อนหินทำเพื่ออีหอยหลอดโคตรกากเลย โอ้โหเอาดิเอาดิเอาดิก็มาดิใครจะเร็วกว่ากันถ้ามึง1 ต่อ 1เนี่ยเอ็งไม่ทันข้าหรอกถ้ามารุมเนี่ยกูแพ้มึงเฮ้ยโอ้โหเกลียดตัวที่พวกนี้มากเลยโอ้โหมากันเรื่อยๆเลยโอ้โหหน้าบ้านกูเลยเอาละกันเรื่อยๆสู้ตายนะวุ้ยสู้ตายสู้ตายโอ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้โหเลือดกูเหลือครึ่งนึงเอ้ยท่านผู้ชมกันดบหมวกดบหมวกดบหมวกมันดบหมวกว่ะ ดี ดีเอาอีกนิดนึงนิดนึงโอเคกระสุนปืนก็จะหมดเฮ้ยเอาละ แถวนี้รู้สึกจะมีหนึ่งตัวผมเห็นแวบๆนี่ไง นี่ไงนี่ไง เอ้ยไปตายซะไอตัวสวะนี่โอ้โห ทำผมลูกดกธนูลดไปเยอะเลยคุณผู้ชมครับเอาละไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพาปืนกลมารอบนี้เอาจริงแล้วครับเอาจริงแล้วมาถึงตรงนี้เราก็เห็นรถยนต์หนึ่งคัน แม่เอ้ยมันไส้กูไม่ทำอะไรเลยเนี่ยขอเอาเหล็กก่อนนะครับช่วงนี้ต้องการของมากกระเป๋าเรามีสัมภาระที่ได้เก็บของขึ้นมาเยอะหน่อยก็ต้องหาของเยอะๆหน่อย เน่ ดับมาแล้ว อ่ะมาอีกแล้ว หลบไม่ทัน <laughs> นี่ไงตรงนี้ได้หมวกมาด้วยคุณผู้ชมครับซึ่งหมวกเรากับหมวกนี้ก็เท่าๆกันคุณผู้ชมครับ เอาล่ะแต่เลือกที่จะใส่ก็แล้วกัน โอเค มากันเลยแน่จริงก็มากันเลยอย่าให้กูตายอีกนะวุ้ย ช่วงตอนนี้ผมไม่อยากจะตายบ่อยมากเลยเฮ้ยอยู่ในบ้านได้เหรอ โอเค โอ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ติดเหล็กติดราวเหล็กไปไม่รอดกู โอเค อย่าให้หมดความอดทนนะ อย่าให้หมดความอดทนนะ ไอ้โอ้โห เฮ้ย ไงวะเนี่ยโอเค อึสซา อึสซาตายมา จากนั้นเราก็เข้ามาในบ้านหลังนี้เถอะเนื่องจากบ้านหลังนี้ยังไม่ได้เข้ามาเลยนี่ ดับของอยู่เยอะมากเหมือนกันนะครับ ละข้างนอกบ้านก็มีซอมบี้อยู่ซึ่งมันมีระบบย่องเบาไหมจะได้ไม่ซอมบี้รู้ตัวว่าเราอยู่เนี่ย นี่ไงมากันอีกแววมากันอีกแววใช่ไหม เอ้ยยิงพลาดได้ไงวะเนี่ยโอ้โห ระดับเราเนี่ยไม่น่าจะยิงพลาดเลยนะ อือหือ อือหือ เอาละเอาละ ทุกอย่างน่าจะโอเคแล้วตอนนี้ขอเอาของตึ้งนี้หน่อยตีตีร่วงสิ ร่วง นี่ดับเครื่องดื่มมาเยอะเลยนี่เรดบูก็มี เอาละขอดื่มน้ำสักหน่อยแล้วกันจะได้มีเรี่ยวมีแรงนี่เห็นไหมพอเราดื่มเครื่องดื่มปุ๊บเราจะมีค่าพลังงานเพิ่มมาหน่อยนี่ ต่อไปเราก็ลุยกันได้ต่อเลย มา ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมนี่ที่ซอมบี้อยู่เยอะนี่ ดี ดี ไอ้ มากันเลยมากันเลยมากันเลย นี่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยติ้ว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 เอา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  โอ้โห อย่างมัน มากันแววมากันแวว ระเบิดสิ ระเบิดเลย ยิงไปประหยัดหน่อยช่วงนี้ เอาละกลับมาที่เดิมใช่ไหมครับก็ได้ยิงไประดับหนึ่งนะก็นี่ดับของไปเยอะหน่อย โอเคซึ่งตรงนี้ต้องระวังเอ้ย ยังไม่เตรียมพร้อมเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาระเบิดโอเคอะ คือผมอะ ต้องเติมเลือดก่อนนะครับเพราะเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ยคือตอนนี้เราวุ่นวายกับพวกนี้มากเลยอะยังไม่ได้หาเศษผ้าได้ดิบดีเลยโอเคขอฟาร์มขอปั๊มเลือดอีกนี่โอ้เต็มเลยเต็มยาง เยียบย้อยเต็มแย้วเมื่อเลือดเรียบร้อยเต็มแล้วเราก็ มาตรงนี้กัน เอาดิระเบิดเลย ดีโอเคจบไปหนึ่งรายเอาอีก เอาอีกจบไปหนึ่งราย นี่ทีละตัวก่อน นี่ นี่ดอกเศษผ้านี่แหละชอบชอบ ต่อไปข้างล่างนี้มีอีกไหม เอาดิเอาดิ นี่มันไส้ตัวนี้มากที่สุดเลยเนี่ย มันไส้ตัวพ่นพิษเนี่ยโอ้โห มันไส้มันไส้ มันไส้แบบเฉพาะติดเลย นี่เอาละเอาละ นี่ก็มาดิก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับนี่ นี่ นี่ นี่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 ลงมาดิ เอ้ยแม่ราวเหล็กก็ยิงพังครับระดับนี้ นี่ดับของเยอะมากเฮ้ย ตรงนี้ดับกางเกงด้วยว่ะไหนดูซิ ก็เหมือนเดิมคุณผู้ชมครับอยู่ที่เราจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนแค่นั้นแหละเดี๋ยวค่อยเก็บเอาไปไว้ที่บ้าน ตรงนี้ก็น่าจะเรียบร้อย เงียบเลยคุณผู้ชมครับนี่จัดไปสักครู่หนึ่งก็เงียบไปเลย มาอันนี้คืออะไรตีดูซิ เศษเหล็ก เอาละหลังจากออกจากข้างนอกแล้วขึ้นมาตรงนี้ดีกว่านี่ แถวๆนี้บ้านหลังนี้ปิดประตูก่อนปิดก่อนโอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นเราเข้ามาในบ้านหลังนี้กันดีกว่านี่ มีอะไรให้เราบ้างไหมเนี่ยแถวๆเนี้ยอยากได้จริงๆเลย นี่ลองตีเก้าอี้ดูซิเผื่อดบเศษผ้าโอ้ดบแบบพลาสติกอย่างนั้นอ่ะไม่ค่อยอยากจะได้เลยคุณผู้ชมครับตีกล่องดูไหม ได้อันนี้มาโอเคผมคิดว่าพอแล้วคุณผู้ชมครับกลับบ้านก่อน EP นี้เราได้ครับของก็ไม่เยอะไม่มากเท่าไหร่ก็เป็นพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย แต่ตอนนี้เราอยากกลับบ้านดูซิเราจะครับของพวกนี้ได้ยัง นี่ไงพวกนี้ครับผมนี่เป็นหมวกพวกเนี้ย ไปดูที่บ้านกันดีกว่า เฮ้ยระหว่างกลับบ้านอะไรวะเนี่ยโอ้โห ท่านผู้ชมโอ้โห นี่มึงมายังไงวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห ไอ้ท่านผู้ชมว้าย ว้ายโอ้โห โอ้โหโอ้โห จะตายจะตายเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวตัวเดียวจัดการยังไงเนี่ยโอ้ โอ้โหยังมีมาอีก ยังมีมาอีกกระสุนกูหมดแล้วเนี่ย โอ้โหคุณผู้ชมครับรอดหรือเปล่าเนี่ยรอดหรือเปล่ากู ใช้วิธีการตอดก็ถึงบ้านลอยถึงบ้าน ลอยถึงบ้านกระสุนก็หมดหมดทุกอย่าง ทุกอย่างที่มีผมหมดแล้วพี่ดอง โอเค โอ้โหมากันขยงเลย ยิบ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  โอ้โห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  คราวนี้เราต้องพากลับบ้านครับเพื่อให้เพื่อนเราช่วยยิงหน่อย เอาละ คือตอนนี้ผมจะรีบวิ่งกลับบ้านเร็วที่สุดแล้วรีบเอากระสุนที่บ้าน นี่ตีลังกาแบบจอห์นวิกแบบเร็วที่สุดเลยตอนเนี้ยเอาละมาถึงบ้านเราแล้วโอ้โห เกือบตายรีบกลับไปเอากระสุนในบ้านก่อนเร็ว โอ้โหกระสุนในบ้านกระสุนในบ้านเรามีกระสุนอยู่นี่ จัดมันเลย6-90 นัดแล้วก็เติมเลือดหน่อยนะครับเติมเลือดเติมเลือด เติมเลือดเลยเติมเลือดเติมเลือด เอาละฮะมาแววมากันแวว โอเคพร้อมหรือยังพร้อมยังพร้อมยังเปิดประตูกูมาเลย เอ้ย โอ้ยโอ้โหโอ้โห บุกบ้านกูนี้มันไม่มีมารยาทนะรู้ไหมเนี่ย เอาละฮะ นี่รออยู่ที่ประตูบ้านกันด้วยใช่ไหมได้เลยมาเลยมาเลยตื้อตื้อตื้อ โอ้โหมันจะบั๊กมันจะบั๊ก แน่บั๊กท่านผู้ชมครับ โอ้โห ดูซอมบี้บั๊ก <laughs> โอ้โหสูญเสียประตูหลังบ้านไปเลยสำหรับการบุกครั้งนี้เอาละไม่เป็นไร เอาละเอาละไหนดูซิเราได้เศษผ้าพอหรือยังเนี่ยในการครับชิ้นต่อไปโอ้เศษผ้าครับได้ตั้ง6ชิ้นเลยครับเลยท่านผู้ชมครับโอเคครับมาได้เยอะมาก หลังจากนั้นไงต่อเนี่ย โหได้6ชิ้น6ชิ้นเนี่ยเพียงพอหรือยังวะเนี่ยไหนดูซิ เราต้องใช้ผ้ากี่ชิ้นในการครับของพวกเนี้ย นี่10ชิ้น โอ้เรามีแค่6ชิ้นไอ้พวกนี้เรามีครบว่ะไหนดูซิตึงกล่องอื่นเรามีอีกไหมเนี่ย หมดแล้วท่านผู้ชมครับเศษผ้าเรามีไม่เพียงพอว่ะเฮ้ยโอเคในเมื่อของครับไม่เพียงพองั้นก็เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปแล้วกันครับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ